ซิมบักม่วงสนั่นเลยมื้อนี้บักม่วงหลาย บักม่วงปาดให้ซิม ขายดีกว่าหมู่แม่น้ำ น้ำปั่นพี่น้อง แม่ค้า แม่ค้าน้ำแก้วเท่าใดนี่
สิบบาทค่ะ ขายถูกขายเหมือนเดิมตั้งแต่แรกเลยพี่
จนถึงปัจจุบันก็ยังสิบบาทอยู่
จ้าสิบบาทอยู่ของมันขึ้นแล้วก็ยังสิบบาทอยู่ค่ะ
สสไปปัน
จ้า
อ่า
รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปั่นเป็นตอนนี้
แม่ค้าขายดีเพิ่นขายมาเป็นสิบปีแล้วพี่น้องขายแก้วละสิบ
จ้า
ปัจจุบันนี้ก็ยังสิบบาทอยู่
ยังสิบอยู่คือเก่าค่ะ
บ่สนใจว่าจังไดบ่เกี่ยว
ของชื่นกันสร้างมัน
อืมของขึ้นก็สร้างพะนะ
มันเอาขายดีเนาะคุณพี่
อืมเพิ่นขายดี
ขายดีเป็นพ่อ
จ้ะ
รอแป๊บนึง
สไปปัน เป็นจังไดล่ะลูกสไปปัน เออเด็กหน่อยมันหูจักสั่งเนาะ
ของแม่อ้อม
อืม อ้าวมาเป็นทีมทีมเลยบ่านี่ทีมสาวสวย
รู้แล้ว
อย่าลืมเข้าแถวนะคะ สาวสวยทีมสาวสวยเด่น กระเป๋าเขียวเป็นยังไงแล้วกระเป๋าเขียว
ใส่ดีอยู่ค่ะ
กระเป๋าเขียวก็เสือแดงนี่เบ้ยสุดยอดเลยเลยวะ
พอกันไม่ยก
เอาสั่งสิ สั่งสิเอาอะไร จะได้เข้าแถวเด้
เอาสไปซ์ปั่นใส่ไข่มุก เหมือนเดิม
นี่เขาขายถูก
จะไปปั่น โอ้แสดงว่ามันแสบเลยนะพี่น้องเล็กหน่อย สั่งสไป
เอานม
มันสิหอมเนาะแต่มันยังหอมดี
เอานมสดปั่นใส่ไข่มุก
นมสดปั่นสไปปั่น นมสดปั่นสไปปั่น แม่ค้ามือเป็นวินละบาดนี่ขายดีคัก
แม่ค้าขายดีค่ะ
เพราะว่ามันร้อนเนาะ
จ้ามันร้อน
ค่ะหนูเห็นอันคลิปที่ครูไปหน้าไหมครูค่ะ ไปหน้าอยู่บ้านท่าไหมครูค่ะ
อะไรนะคะ วางไหนก่อน
ไปหน้าอยู่บ้านท่าไหม อันที่ครูถ่ายหนูนำไหมคะ
เอออยากเบิ่งบ่
หนูเบิ่งแล้วครูค่ะ
ที่เป็นยังไงอ่ะได้สมัยจักปีแล้ว
แต่อยากหัว ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลพู้น
ไปปันสอง
อืม เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเลยแมันบ่
ค่ะ
เพิ่นไปเบิ่งคลิปเก่าพี่น้อง
จะไปปันค่ะคุณพี่
เพิ่นนำเสนอเบิ่งอยู่เรื่อยๆแม่นบ่เออไปเบิ่งเด้อ
พากันตอนอยู่โรงเรียน
เออตอนใด ตอนใด
ขึ้นมาขึ้นได้หลายมาขึ้น
อืม
ขึ้นได้หลายบ่
ตอนย่างแม่นบ่ตอนเฮาย่างไปคงแม่นบ่
งูเขากินตับป
เพิ่นพากันเล่าความเก่าความหลังได้เบิ่งจักเที่ยไปไปเบิ่งคลิปบ่ ไปเบิ่งเนาะ อ้าวไปแล้วสาวๆเอาปั้นแม่
คุณพี่เป็นผู้ใดนี่
เอาหยังเดี๋ยวสิเลี้ยงแม่ค่ะเดี๋ยวสิหาว่า
พี่เด็กหน่อยเมื่อกี้
มีแต่มาทายมาทายบ่เลี้ยงยายใครเอาหยัง
เด็กหน่อยผู้นั้นเป็นไผ
บ่รู้ ก็ได้หน่อยนักเรียนล่ะยายใครเอาน้ำหยัง
นมเย็น
นมเย็นน้อมเอาน้ำหยัง เอาสิเลี้ยง
เกรงใจเนาะ
เอาเอาเลยเอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ได้เกรงใจไม่ได้เกรงใจคุณนายเพิ่นบ่ให้เกรง
ไม่ต้องเกรงใจเพราะว่า
ปั้นหลายเที่ย
เอาเอายายน่ะเอาน้ำหยัง
ยอดมัน
ยายน่ะเอาน้ำหยัง เอาน้ำหยังนั่น
ก็บ่เอาหยังเด้อละ
เอา เอาหยังเอาเผือกบ่ จ้าเอาเผือกเอาหยังสั่งได้จ้าสั่งสั่ง สั่ง
เอาคือกันเนาะเอาคือกันเอาคือกัน
เอายายเอานมเนาะ เอาเอาสามเลยหน่อยเออจังเอาเอาหยัง
เออเพิ่นปั้นหยังกินอันนั้นซุ่มนี่บ่
จ้าจ้าอ่ะไป
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าเดี๋ยวบ่ได้
หาใส่พ่อเนาะคุณพี่เนาะ
บ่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 แม่นจังซั่นเด้บ่ซั่นเด้หน่อยเพราะว่าบ่ค่อยได้อุดหนุนจักเที่ยนะก็
จ้าบ่เป็นหยังค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะคุณพี่ขาจ้า
ก็เลยถือโอกาสเนาะ เออถือโอกาสแบบว่าอุดหนุนแม่ค้าไปนำแล้วก็ แล้วก็อันอันให้ให้
คุณพี่เพิ่นอยากเว้าทางหุ่น
ตั้งแต่พัดเกิดมาเห็นคนผู้นี้ละใจกว้างคัก
ขอบคุณค่ะ
ใจบ่แคบใจกว้าง
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆอัน
กว้างตลอดเลยมันไปไสก็ได้
จังซี่ยายเลยว่าสิเว้าสู่ฟังว่าอั่นกายไปกายมาบ่ได้อุดหนุนเพิ่นจักเที่ย
จ้า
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 ก็ ก็เลยสิอุดหนุนเพิ่น
พิมพ์มันก็พิมพ์มันก็มีหลายพิมพ์
บาดนี้
มันหลายพิมพ์
อุดหนุนแล้วก็ได้ประโยชน์สองทางคือเฮากะซอยเหลือกันไปเนาะอืม จ้า มา
ขอบคุณหลายๆนะคุณพี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณคือกันนั่นล่ะ เฮาต้องอุดหนุน บ้านเฮาตะเนาะ
ขอบคุณมากมากเลย
อุดหนุนแม่ค้าบ้านบ้านเจ้าของพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายดีอยู่แล้วล่ะ แม่นเฮาบ่อุดหนุนก็ขายดีอยู่แต่ว่าก็โดนๆเนาะ บ่แม่นเฮาซื้อทุกมื้อพี่น้อง
ขาย
อืมแม่น
เฮากับลูกค้าเฮามันจังไดล่ะเนาะ
จ้ะ ฝากอันนี้ไว้เดี๋ยวสิไปเสิร์ฟ
โอ้ยคุณพี่เสือพร้อมบ่
จ้าเดี๋ยวสิไปเสิร์ฟ
โอ้ยขอบคุณนะ ขอให้เจริญเจริญแล้วก็รวยรวยแล้วรวยอีก รอแป๊บนึงนะคะเหลือเปียกสี่แก้ว คนที่มานั่นแหละเธอแหละจ้า
ให้เพิ่นก่อนก็ได้ ให้เพิ่นก่อนก็ได้เด้อเพราะว่า
บ่ม้วนนี่บ่ได้ห่วงดอกเนาะเออบ่เป็นหยัง
เพราะว่าอยู่นี่อั่นเฮาเพิ่นสิบ่ฟ้าวดอกที่ไทเฮานำกัน เนาะ
บ่เป็นหยัง
เอาทีละแก้วก็ได้เดี๋ยวสิไปเสิร์ฟ
ยายหลีขอบคุณ
เอาจ้าจ้าจ้าอ่ะ มันสิเสิร์ฟให้บ่
น้ำนี่ของมึงมาใส่เอา เอามันใส่ไข่หมูเบิดแล้วบ่อีน้ำ
ถุงละได้บาท ถุงละได้บาทเจ้า
ใส่เบิดแล้วน้ำเอาสร้างร้อนหลอดน้อยลูก
พ่อเดี๋ยวคุณยายเหรอ
เอาไปมีไงใครก็มีไงพันน้ำสั่น น้ำกูวางกูบ่ใส่เลยเหลือไข่หมูเอา
เจ้าอยู่ตัว
ใส่เบิดแล้ว
มา
เอาคุณพี่ขอบคุณค่ะ
จ้า
เหมือนเดิมเหรอ สองแก้วหรือแก้วเดียว น้องหนู
โอ้โทษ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 
เออทำไมนางก็เป็นคือเก่า
จ้า
เป็นเป็นผู้หน่อยพ่อดอก
จ้าจ้า จ้า
ถ้าพี่เฮียนเราไม่มีสิทธิ์เรียกหรอก
ฮะ
อันนี้นี่มีสิทธิ์เรียก
มันเอาเบิดไหลพี่น้องอายเนาะ
อันนี้นี่สิทธิ์เรียกสี่นาที
โอ้ซื้อไปให้หลาน
วันประจำ
ร้านอยากไปตะโลกเรียนเนี่ยขนาดคู่หยุดก็ยังอยากไปโรงเรียนตื่นกันมากย่ายกินเขาย่ายกินเขา
โรงเรียนอันนั้นบ่โรงเรียน
อยู่กินนะ
เอาหยังให้เพิ่นน่ะ
ข้างเขียวค่ะ
ชาเขียว
คุณนี่เอาน้องอายเพิ่นบ่ยากกันมาเพราะว่าเพิ่นจังยาก
อืม แล้วแต่ยายสิสั่งให้
จ้า
อืม
นี่แต่อยากไปตะโลกเรียน
มาตลาดได้หยังละมาตลาดนี่
ไปแกง
ได้อาหารสำเร็จเนาะ
ไปสู้บักเขียอยู่เฮียน
มาตลาด คิดฮอดหลาน ซื้อน้ำปั่นไปฝากหลานนำพี่น้อง
ทุกมือพี่พี่ คือทุกมือ
อืมซื้อไปให้หลานทุกมื้อ
จ้ะ